แปลงร่างเป็น Dark Jetray วู้ มีเอฟเฟกต์ด้วย เพื่อนๆดูดิโอ้โห โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กก็คือนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันใน map Omni Adventure นะวันนี้ผมจะมาสุ่มนะผม skin นี่มีกุญแจสามสิบเอ็ดอันนะมาสุ่ม skin เลยนะแต่ว่าไม่น่าจะสุ่มได้ถึงสามสิบเอ็ดอันหรอกแต่เงินมีแค่หมื่นเดียวนะฮะเราก็จะมาสุ่มให้หมดนี้แล้วกันดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะ โอเค open เลยเราไม่รีรอนะฮะไม่รอรีนี่มาแล้วเปิดเป็นกล่องปุ๊บ มาแอนิเมชันหายไปไหน อ่ะ ไม่เห็นมีเลื่อนให้ดูเลยอะเปิดอีกกล่องหนึ่งนะผมมาละนี่เราก็ได้เป็น โอ้ อะไรอะอย่าบอกว่าล่องหนเหรอ มาแล้วครับเปิดมาแล้วปุ๊บ อือตัวอะไร ตัวอะไรนะครับอือตัวอะไรวะเนี่ยเรามองไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหค่อนข้างจะ ไอ้นี่เลยนะครับ เน็ตผมค่อนข้างจะสะทุนเลย เออแล้วเราก็เปิดไปนะครับเราอาจจะมองไม่ออกนะตอนนี้ว่าได้อะไรบ้างนี่มาอีกแล้ว อะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งนะนี่อ้าวเราได้โอเว่น อาร์ เอ็น จี แล้วโอ้โห โบะ อ่ะไม่ไม่ขึ้นอีกแล้ว นะครับอือหือ ไอ้ยาเดี๋ยวผมไปดูเน็ตอีกเดี๋ยวผมไปดูเน็ตอีกดีกว่านะครับผมตอนนี้เน็ตเน็ตกำลังเน็ตน่าจะ สะทุน โอเคนะผมเมื่อกี้เน็ตค่อนข้างจะกากนะผมเลยไปปรับมาแล้วนะฮะอ่าเพราะพอดีไปโหลดอะไรอยู่นะฮะ ก็เลยนับดึงเน็ตกันนะเรามาลองดูใหม่สิอันนี้น่าจะเห็นชัดขึ้นละนี่เบนสตอมสีโอ้โหสีชมพูแหววแป๋วแป๋วเลยอะ นับสุ่มไป นี่โอ้ยแรดอันเดิมเอามาทำไมเนี่ยฮัลโหล bro ไม่เอาดิโอ้ โอ้ยรอสตาร์ฮาโลวีนปะเนี่ย นะครับ ไอ้อ๋อโอเอาอีกแล้วอันเดิมอีกแล้ว ไม่เอานะครับผมอย่างนี้ไม่เอานะ ขอ skin ใหม่อุ้ยอ้าว ออเตอร์ฮาศาสตร์สีใหม่ <coughs> ให้มันก็ซอใส่หมวกอะไรครับเนี่ยมีหนวดด้วย นะครับสุ่มไปเอาได้ฟ้าแท็กเขียว อ่าสุ่มไปสุ่มไปนะครับโอ้เอาอีกแล้วตัวเดิมเลย ไปไปสุ่มไปโอ้โหไปสตอมสีชมพู มันน่าได้ไหมเนี่ยนะครับเราก็เอาอีกแล้วฮิมันกระซอใส่หมวกอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามาโชว์แถวนี้ไม่อยากไม่อยากดู Diamond Head โอ้โหเบนสตอมสีชมพูมาบ่อยจังอะเฮ้ย เพื่อนไม่ได้ต้องการขนาดนั้นเอ็กโคมาแล้วนะครับหืม โอ้ยอามาดิโลอะไรอะไม่ชื่อเป็นสีฟ้า โอ้เจ็ตเลโอ้ย Dark Jetray นะครับ เอ้ย Dark Jetray อ่ะ อ่ะผมสุ่มไปเอ้ยเดี๋ยวมันสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันห้าร้อยคือยังไงเอ้ยเดี๋ยวมันสองร้อยห้าสิบไปแล้ววะ นะมันทีละสองร้อยห้าสิบเหรอ อ้าวมันทีสองทีทีละสองร้อยห้าสิบนะครับ อ้าวได้ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้อ้าวไม่ไม่ได้ทันสังเกตเลย อ้าวมาแล้วนะผม เคบับอ๋อเคบับฮิมังกาซอ Diamond Head Emerald Emerald Head สุ่มไปนะครับผมอีกสองครั้งนะ อีกสองครั้งนะฮะ อีกสองครั้งโอ้โห fast track อะไรครับเนี่ยอ่ะหมดแล้วกุญแจหมดแล้ว นะครับอ้าวตอนแรกมาเขียนมาห้าร้อยอ๋อตอนนี้ลดเหลือสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับก็คุ้มดีนะ โอเคไปดู skin นะผมกดที่ตั้งค่านะครับแล้วดูไปที่ skin menu นะ กดสีเขียวนะครับอ่า ตอนนี้เรามี skin ของนี่อามาดิโลนะผม แล้วก็คาบากาซอ Dark Jetray Owen ไอ จี เบนสตอมใส่หมดเลยนะครับผม Emerald Orange Lord Star Green Fast Track นะครับแล้วเราไปดูตัวของ Armadillo ดีกว่านะครับผม Armadillo นะอ่ะดูตัวของ เอ็น อาร์ จี ก่อนนะครับ เอ็น อาร์ จี นี่ก็จะเป็นสีเหมือนสีทองแดงนะครับผม อ๋อสีทองแดงออกครีมครีมหรือว่าสีสนิมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่าแต่ว่าก็จะเปลี่ยนแค่ตัวของโมเดลนะผม skin ของโมเดลนะตัวเอฟเฟกต์นี่จะเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับผมนี่แต่มันก็ดูสีเฟี้ยวดีนะผมดูแตกต่างดีนะครับไปเราไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไปจะจะเป็นของเคบับฮิมากาซอนะฮะ แต่ผมเอาขออามาดิโลก่อนละกันมันอยู่ใกล้ๆดีอ้าวนี่นี่นี่ Water Hazard ก่อนเลยนะครับผม Water Hazard สีน้ำเงินนี่เป็นไง เท่เลยแบบสีตรงข้ามกับสีแดงนะครับผมเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้เลยนะ อ่านะครับ skin ประมาณนี้เลยนี่โอ้เข้ากับน้ำอ่ะเข้ากับน้ำจัดนะครับสีสีน้ำเงินนะฮะเออนี่อย่างเท่เลยนะฮะ นะเราก็ไปดูตัวต่อไปนะครับผมตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของ ตัวของเอ่ออามาดิโลนะผมเห็นอยู่ว่ามันมันเป็นอามาดิโลทองเหรอเฮ้ย ใช่ไหม ปกติมันไม่ใช่สีทองใช่ไหมครับเอ้ยหรือผมเข้าใจผิดป่ะ มันเป็นอามาดิโลไหนดูซิ skin อามาดิโล golden ไหมอันนี้ ไม่น่าใช่นะครับ อ๋อ metallic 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 อามาดิโลอ๋อมันเป็น metal นะผมคือเป็นเหล็กนะ ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นเหล็กนะผมถ้าผมเอา skin ออกตรงนี้มันจะเห็นเลยไหม เอาไม่เห็นนะครับ คือมันจะมีความมันเงาอ่าไม่ใช่สีทองนะครับเนี่ยมันจะเป็นมันมันเงาของ ของเหล็กอ่ะเออนะครับ ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าเราเอาเหล็กออกน่าจะเป็นสีเหลืองปกตินะครับ ไปแล้วไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมตัวต่อไปเนี่ย Tera Spin ไม่ใช่ Fast Track เขียวนะครับ นี่ดู Fast Track เขียวนี่เอฟเฟกเขียวด้วยไหมเนี่ย ลองกด V สิ อ๋อเอฟเฟกไม่เขียวนะผมเอฟเฟกยังสีฟ้าเหมือนเดิมนะ เอา V ออกนะครับนี่แต่ตาเขียวอะเอออย่างเท่นะตามันเขียวอยู่แล้วหรือเปล่าวะ แต่ Fast Track สีเขียวก็ดูเท่นะผมเหมือนเหมือนขบวนการห้าสีอะ นะครับโดยตัวดั้งเดิมรูปลักษณ์ของเขาก็เท่อยู่แล้วนะครับคล้ายๆพวกมาสค์ไรเดอร์อะไรพวกนี้นะ เออพอพูดแล้วเหมือนมาสค์ไรเดอร์โอ๊ตเลยทีนี้นะครับเออ นะเราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปเนี่ยที่ถูกเปลี่ยน skin คือ Lord Star นะครับนี่ Lord Star Orange โอ้โห คือมันเข้ามากเลยมันเหมือน skin ฮาโลวีนเลยนะฮะเนี่ย เนี่ยดูนะผมว่ามันสีส้มโอ้ยเท่นะ Lord Star สีส้มนะครับ ดู skill สิ นี่ skill แบบ คลื่นเหล็ก สักอย่างหนึ่งนะครับประมาณนี้เรามาดูตัวต่อไป ตัวต่อไปก็จะมี Cannonball ไม่มี Diamond Head Diamond Head ที่เป็น Emerald Head นะครับนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับซึ่งไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับ <laughs> ปกติมากปกติมากตัวต่อไปก็จะเป็น อ่า Stringfly ไม่มี Red ไม่มี Red จะเป็น Red สีน้ำตาลนะ อันนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้ว Big Chill ไม่มี Coop Brainstorm สีชมพูนะครับเบน Brainstorm นี่ไม่ชอบเลยนะ <laughs> ทำไมมันสีชมพูอย่างนี้เลยอะโหเอ้ย ไม่เฟี้ยวเลยอะ สมองข้างในสีส้มปะ อ๋อสมองข้างในก็น่าจะสีสีส้มนะครับผม อ่านะเปิดสมองได้อย่างที่อ่ะโอเคพอละ Brainstorm Jetray นะผมภูมิใจนำเสนอมาก Jetray แปลงร่างเป็น Dark Jetray วู้ มีเอฟเฟกต์ด้วย เพื่อนๆดูดิโอ้โห เฮ้ย Dark Jetray อะโคตรเท่เลย เฮ้ย โอ้โห ดำแดงนะเพื่อนๆดูบิน โอ้โห โอ้โห Dark Jetray เท่จริงมีเอฟเฟกต์ด้วยโอ้โห ผมก็ต้องขอบอกเลยว่า ผมชอบมากนะครับอันนี้ skin นี้เนี่ยนี่ฉีดเลยฉีดฉีดฉีดโอ้ถ้าเลเซอร์เป็นสีแดงด้วยน่าจะเฟี้ยวมากนะครับอันนี้ Dark Jetray นะโคตรเท่นะผม skin วิ่งเฟี้ยวอ่ะ โอ้ยโอ้โหนะครับผมฟาร์มเงินมาสุ่ม skin เลยเดี๋ยวดูนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Dark Jetray นะ โอ้โห โคตรเท่นะครับมีตัวอะไรอีกไหม อิมังกาซอเคบับนะครับผมเป็นพ่อค้าเคบับนี่ใช่เลย มีแค่นี้แหละ <laughs> คือให้ดูแค่นี้แหละพอละอิมังกาซอเคบับอะไร บ้าบอกระมัง นะครับตอนนี้มีอะไรอีกไหมครับ Water Hazard Emerald Head Orange Lord Star Brown Red Brainstorm Blue Echo Echo อ่าไปแล้วนะครับ Owen อาร์ จี Dark Jetray ผมมีผมผมว่า Dark Jetray เท่สุดแล้วอ่ะเราก็ลาจากกันไปด้วย การนี่นะผมโมเดล Dark Jetray โหอย่างเท่อะ อุ้ยเท่จริงนะผมเท่จัดเลยอะนะฮะก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันอืม อืม